แล้วคุณยายขายอะไรอ่ะ
น่าจะนั่งขายผักนะพ่อ
โอ้ย
นั่งกินอะไรอยู่
น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวอุดหนุนคุณยายก่อน
เบี้ยแก้วบองมาเหมาไป
โอ้
มาลูกมาอุดหนุน
ยายขายอะไร ขายหยัง
ค่ะ
ปีนี้จักปีแล้วคือสวยแถบ
80
80 ปีสวัสดีครับ
จื้อได้บ่ล่ะฮะนี่
ยายชื่ออะไร
แม่พร
แม่พร อ๋อ ขายผักพนา
เออมาอุดหนุนมาอุดหนุน
มีภูพร้อมพี่น้อง
มี
มัดเท่าไหร่ยาย
มาละ10
มัดละ10 บาท มา10 บาท บอกภาษาบ้านเฮาเนี่ยนะยาย
เออ
เออ
ไม่บอก
มีอย่างเนี้ย
นี่ผักบุ้งมีคำ
ทุกคนข่ามัดเท่าไหร่ครับ
มาละ10
10 บาท ผักบุ้ง
5 บาท
ทุกคนดูผักบุ้งคุณยาย ยายชื่ออะไรนะครับ
แม่พร
แม่พรครับ ทุกคนดูผักบุ้งแม่พร
จ้า จ้า
อาใส่ถุงให้หลานเลยนี่
ใส่ไปเลยนั่นน่ะ
ไอ้เราเหมา
50 15 20 25 30 ทุกคนถุงนี้30
ใส่เลยใส่เลย
บาท ถุงนี้30 บาท
เนอะ
ได้หลายบักคัก
เออ
ให้ลอยลงไปโลด
30 อันนี้เท่าไหร่ครับ
10 บาท
มาละ 10เอาไปหมดเลย
30 40 50 60อ่ะ
เออ
เอาท่านเอ็ดถึง100อยู่ได้เต็มถุงแล้วพี่น้อง
เอามาถึงเลย
60อันนี้แหละครับ
10 บาท
70
<laughs>
อันนี้แหละครับ
5 บาท
5 บาท
80 90 100 110 120 125 บาทโอ้ได้เยอะเลย ทุกคนยังไม่ถึง200เต็มถุงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาเหมาพี่บาท
อันนี้มาเท่าไหร่ครับ
มาละ10
มาละ10
เหมาให้เราเดี๋ยวนี้
อ่า 10 20มีจังหมัด
นับให้เพิ่นเถอะแม่ให้
อ่ะแม่คร่าวๆ
นับเบิ้งลูกนับ
เราเหมา
อ่ะ
ไอ้
แล้วก็อันนี้อย่างครับแม่
หู
ปูเท่าไหร่ครับแม่
10 บาท
มาละ 10
มาละ10
หัวได้หวัน
5 บาทได้บอ
ถ้าคนอื่นได้ถ้าลูกไม่ได้
<laughs> ยายน่ารักยายมีใบตองด้วยเหรอ
มี
โอ้
ตองมาขาย
ไปสองห้าไม่พูดอยากจะมา
อันนี้ใส่ไข่เจียวนะอ่ะ
จ้า
ให้แม่ค้าใส่ถุงให้ครับ แม่ค้าใส่ถุงให้ แม่ค้าสุดสวย
เอาหัวเลยวันนี้
อะไรมันจะมาถามว่าปีนี้อายุเท่าไหร่
อ่า
คุณยายอารมณ์ดีมาก
80 จัง
คุณ
ค่ะ
แจ๋ว
ยายอ่ะคุณยายอารมณ์ดีนะ
เอาอารมณ์ดีตัวเนาะ
เออ ได้เบี้ยคนชราป่ะครับ
อารมณ์ดี ได้
ได้
ได้เงินหมื่นยัง
ได้หมดแล้ว
ยัง โอ๊ย
ได้
แม่พ่อเจ้าได้หรือตี
บอกว่าสิบอกว่าขันได้แล้วกะโอเคแล้ว
หมดแล้ว
เออ อ๋อ ได้แล้วหมดแล้ว
จ้า
ได้เงินหมื่นดิจิตอลแล้วได้แล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อใส่หนีธ.ก.ส.หมดไป
เหมยยังว่าท่านไปเคิงอยู่มันเมื่อ
ท่านได้ใส่
<laughs>
เดียวมันเป็นเคิงสี่สองสามแสนฝุ่นด้วย
เออ อ่ะเอาเมิร์ดได้เนี่ยครับ เอาเมิร์ด
เอานับ
โอ้เอาเบิดเด้อ
เอาเมิร์ดใส่ถุงให้ล่ะ
ขายเหล้า
เออ
เออ
นับจะได้เมียนเสียง
มันก็บ่ว่าแล้ว
เออ
ถึงเงียบโพดอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเราสิมา
เอาขึ้นนั่งเล่าน้ำย้ายก่อนเนี่ยคือเบ้ามวนเถอะย้าย
เอ้
เดี๋ยวเราสิมา
ย
ปลูกเองป่ะครับ
จ้าปลูกเอง
ปลูกเองจ้า
ปลูกเองจ้า
เออ
เออ
นับให้แล้วเนี่ยเท่าไหร่
นับไปเล่า
เอา
นะ
3 4 5 6 7 8 10 11 12โกงไหม่ค่าเดี๋ยวบ่เนี่ย
ได
โกง้โลด
ถ้าอยากโกงก็โกงไปเลยไม่เป็นไรตามใจ
เออตามใจ ขันใจอ่ะ
เออ
20
ขันโป้ใจยะโกง
2 4 27 27 27กับ200แล้วเนาะ270 280 290 300 310 340
อันนี้125 บาท
มือท่านได้ฮอน500อยู่อ่ะ ปาดย้าย ขายจักปียังสิได้ใส่หนี่เขาก็สอเหมือน
โอ้ย
โอ้ยเจ้ามันสิอยู่หอดใส่ว่าใส่แล้วลูกเอ้ยมันว่าเบิดดอกมาขายได้มือละซ้ำเนี่ยมันสิไปหมดง่ายเด้อ
อ่า
มันสิตายก่อน
เออก็อยู่ไปอย่างนี้แหละ
เมื่อนี้ให้เล่นเกม
เอาขนมหมกพุ่น
เมื่อนี้ลาสิให้เล่นเกมเด้
เอาเล่นไปเบิ่ง
เล่นวางไหน
ให้ย้ายรับตาละให้ย้ายจับว่าย้ายสิเอาเงินกองไหน
เออตายบ่บัดนี้
ให้รับตาไว้
ให้รับตาไว้รับตาก่อน ยายรับตาเด้อ
จ้า
มี1 2 3นะ
จ้า
มี1 2 3ให้ย้ายเลือกว่าย้ายสิเอาเบอร์ไหน
พุ่น คักบ่บัดนี้
เอากองไหน
เดี๋ยวเด้อมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ย้ายรับตาก่อน
เอา
ตายบ่บัดนี้แม่พรเจ้าตายคัก
มี3เบอร์เอาเบอร์ไหน
ใส่บุบาทเนี่ย
หนึ่งสองสาม
มี1 2 3เลือกเบอร์
เรียกเบอร์
เลือกเบอร์
เจ้าว่าเบอร์
ว้าวว้าวเนี้ย
ย้ายเลือกเบอร์เอาเบอร์ไหนมี1มี2มี 3 ไฮวาครับ
ให้ว่าติโอ้บ่ให้ไปหาเบอร์
ครับไฮวา
เสียงโซ
มักเบอร์ไหน1 2
มาโลดเบอร์
เออก็สิ
3
ไหนมัน
ว่าเบอร์หนึ่งตัวเนาะ
เบอร์1เบอร์1
มื่นไปตา
เบอร์ 1 หยิบเลยครับนี่
เบอร์หนึ่งได้ เอาแม่นั่น4,000
5,000
5,000
จ้า
เติมคนไป
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ยินว่า
อวยพรให้หลาก่อนอวยพรให้หลาก่อน
ขอให้โชคดีให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยเด้อให้โชคดีให้โชคให้หมันให้ร่ำให้รวยให้โยโย่ยิงยิงให้ได้ทุกสิ่งคำปรารถนา
ครับ ครับ
ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้นอนรับฝันดีถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้ขึ้นมาหลายกอเก่าเด้อลูกเอ้ยให้บุญคำบุญสู้ให้เจริ
โอ้ ยายคืออวยพรคักแถวอ่ะ
ญเจริญเด้อลูกเอ้ย
ครับยายบอกแฟนคลับเนี่ยว่าบ่เอาคืนเด้อให้แล้วบ่เอาคืน
จ้าจ้า
บอกว่าน้องดิวให้แล้วบ่เอาคืนฟังแต่
อันไปเงี้ยแม่เทหนึ่งยุคไข่เงินแม่1,000ผู้ใด
เอา
เว้าไป
แต่มันสิจื้อว่าไรเงี้ยนี้นั่งติ่งนั่นน่ะ เออ แล้วท่านแม่สิเดียว <laughs> ก็ไปอยู่ไปหาแม่เทหนึ่งอยู่พัน
ตอนไปหา
เลย 2 ปี2 ปีนี่ปี3เราไปตั้งปีที่ สอง สาม
แสดงว่าน้องดิวเคยให้เงินยาย 1,000
ให้แล้ว 1,000
ครับ
เว้ากับอีนางติ่งอยู่ เออ ก็เลยว่างานคือบ่บอกแม่แหน่ สิไปพอโมทนาอยู่ตัวจัก 10 จัก 20 เลยว่าจั่งซี้ คือบ่เห็นบอกแม่แหน่ อีนางติ่งเลยว่าเพิ่นลืมมื้อใดบุ ว่าจั่งซี้ บ่คิดพ้อซ้ำว่าซั่น
ไปหล่าสิไปแล้ว
เออ
ฮักหลายแพงหลาย
เอ้ย ให้เจริญเจริญเด้อลูกเอ้ย ให้โยโย่ยิงๆ เด้อล่ะ
สรุปว่าเนี่ยคุณยายเพื่อนนะเนี่ย
แม่น
คุณยายเพื่อน เพราะว่าเพื่อนพี่ดิวชื่อติ่ง
นั่นล่ะ
คือไปเห็นรายงาน จำยายบ่ได้
แน่ จั่งซั่นแล้ว
น้องดิวจำยายบ่ได้
เออ แล้วซั่นแม่สิว่าบ่ แม่จำได้
เคยเอาหมาไปเลี้ยงอยู่ยาย เคยเอาหมา แม่น เคยเอาหมาอยู่บ้านติ่งอะไปเลี้ยง
นั่นล่ะ แม่จำได้อยู่
ยายสุขภาพแข็งแรงเด้อ จ้า อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
สาธุ
อยู่เป็น อยู่สัก 200 ปีเนาะยาย
โอ้ย เขาจะไปเผาถ้าเป็นแล้ว อย่าไปอยู่บ้านนั้นลูกเอ้ย ถ้าลอยมันเขาจะไปเผาแล้วพี่
สิบ่ได้คัด
เอ้ย บ่ได้คัด บ่ใกล้ได้ลูกเอ้ย เออ
คุณยายขายอย่างนี่ อุดหนุนกับคุณยายสักหน่อย อุดหนุนจักหน่อย
อุดหนุนนั่นขนมหมก แจ่วบอง
เฮ้ย ดิวเอาขนมหมกดีกว่า นี่ ขนมหมกนี่
เอาไปหมดเลย
แล้วก็แจ่วบองใส่ถุงให้ดิวจักหน่อย
ผักชีดาลาว ผักบุ้ง ผัก
หาถุงให้หล่าเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ ใส่รวมบ่
บ่ เดี๋ยวให้ยายนับก่อนลูก
บ่ หล่าให้เลยนี่ 5,000 นี่อะ
เออ เป็นหยังบุญคุณสา
ธุ บ่ให้เล่นเกม
บ่ให้เล่นเกม ได้ซ้ำกัน
เออ
ได้ซ้ำกัน ได้ซ้ำกัน
คุณพ่อกันกับแม่เจ้าเลี้ยล่ะ เออ
ได้ซ้ำกัน แต่ว่าหล่าเอาซ้ำนี่แหละ หล่าบ่เอาหลาย
เอาไปโลด
บ่ หล่าบ่เอาหลาย ให้ยายได้ขาย
โอ้ย
หล่าเอาซ้ำนี่
เอาโลด
กับอันนี้เด้อ
เออ ไปเอาไปหมด
นุ่น ฮะ
บักนี่เอาบ่
อวยพรให้หล่าก่อน
ขอให้อยู่ดีสำบายเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยรวย หาได้มาอุดหนุนแม่อีก
ขอบคุณครับ
เอาบักสีดาลาว
แถมบักสีดา เออ ยายไปแล้ว
จ้า
หัวเราะเนี่ยยาย
จ้า หัวโพด โพด เออ หัวโลด
หัวใจ
ใจใจพ่อแม่เด้อ
ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย